สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการฟาร์มเงินกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ด่านที่ใช้ฟาร์มเงินได้ดีนะครับก็มีด่านอย่างนี้นะครับ ด่านหนึ่งขีดสี่นี่แหละครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นด่านที่มีซอมบี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะมันจะเป็นด่านถ้าเราสังเกตดีๆตอนแรกที่เราเล่นเนี่ยเป็นด่านที่มันให้ลองปาระเบิดนะครับ ซึ่งซอมบี้จะเยอะนะครับนั่นแหละครับ มันก็ใช้เป็นจุดฟาร์มได้นะ อ้าวแม่งมันจะวืดอะไรบ่อยขนาดนี้วะเนี่ย เราก็ต้องพยายามยิง headshot ให้ได้มากๆนะครับ แต่มัน lag เกิน เอาอีกแล้วไอ้ห่าแม่งประวัติซ้ำรอย lag จริงๆ lag พ่อตายไปไหนวันนี้ เวลาไม่อัดมันก็ไม่ lag นะแต่เวลาทำคลิปที่ไรแม่งยิงงี้ lag ทุกทีเลยพี่ พี่ก็เซ็งเหมือนกันนะแบบคือจะอัดให้ดูแล้วแบบมันกระตุกกระตุกมันก็ยิงยากนะครับอืม ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรอืม อ้าวแม่งค้างอีกแล้วอือค้างทีกูเกือบตาย ไอชิบหาย คือถ้ายิงปกติครับไม่ได้อัดวิดีโออ่ะมันไม่แหลกนะ แต่มันจะแหลกตอนที่พี่อัดวิดีโอนี่แหละอืมแหลกมาก จะตายเพราะแหลกนี่เหรอวะ ไอชิบหาย นี่ครับเรามาดูเงินที่ได้กันนะครับสังเกตนะครับได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะอะไรครับเพราะพี่ทำ headshot นะครับ สังเกตนะครับด่านนี้จะมีซอมบี้ค่อนข้างเยอะครับมันก็เลยทำให้ฟาร์ม คืออันเนี้ยมันต้องมีปืนที่เรายิงแรงพอสำหรับที่ว่าจะยิงนัดเดียวตายได้นะ แล้วสองคือเราต้อง หัดยิง headshot ให้ได้บ่อยๆครับมันก็จะฟาร์มเงินได้เยอะนะพี่เคยฟาร์มได้มากสุดอะครับยิงประมาณสี่สิบกว่าตัวนะ headshot ได้ทีหนึ่งก็เกือบห้าร้อยนะครับเมื่อกี้ก็สี่ร้อยกว่าแล้วนะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ เทคนิคการฟาร์มเงินครับหลายคนอาจจะอ่าหลายคนจะสงสัยครับว่าอ้าวพี่ทำไมไม่เล่น side mission ง่ายกว่ามันง่ายกว่าก็จริงครับแต่น้องอย่าลืมนะครับว่าพอน้องเล่นไปถึงจุดหนึ่งครับ ทุกครั้งที่น้องผ่านอ่ะมันจะ require gun power สูงไปเรื่อยๆนะครับจนน้องเล่นถึงจุดหนึ่งน้องจะฟาร์มต่อไม่ได้นะครับอันนี้ต้องพึงรู้ไว้ก่อนนะครับ เราจะไปต่อไม่ได้ครับแต่ map ที่พี่สอนเนี่ยด่านหนึ่งขีดสี่เนี่ยสังเกตดีๆนะครับ เราฟาร์มได้พลัง power มันไม่ขึ้นนะ นั้นเราสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆพี่ก็ใช้วิธีนี้ครับในการฟาร์มหาเงินนะครับซื้อปืนนะครับ แต่พี่ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าปืนที่ซื้อด้วยเงินเนี่ยมันสู้บอสไม่ได้นะต้องอัปเกรดจนสุดจริงๆนะ ถึงสู้ได้ก็เหนื่อยดูเอาเงี้ยครับ Novice Mission พี่ให้ดูเลยก็ได้ ตอนที่พี่ฆ่าบอสด่านสองอ่ะพี่ก็อยากทำคลิปให้น้องดูนะครับแต่พี่บอกเลยครับคือต้องยืนแลกกันเลยครับ คือประมาณว่า จุดสำคัญนะครับเอาใครที่จะฆ่าบอสด่านสองอาจจะไม่รู้นะครับตอนที่มันยิงเป็นกดสีเขียวเราสามารถยิงทำลายลูกลูกบอลมันได้นะครับ แต่ถ้ามันปล่อยเป็นกดสีแดงห้ามยิงลูกบอลมันแตกนะครับเพราะเราจะติดพิษครับแล้วถ้าติดครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเราตายทันทีนะครับ ให้เรายืนยิงแบบไม่ให้โดนลูกไฟสีแดงครับก็คือต้องยืนแลกครับซึ่งแม่งเปลืองเลือดมากเลยครับพี่บอกเลยครับพี่ผ่านมาได้ก็คือใช้ประมาณหกถุงครับแนะนำว่าเอาแกรเนตไปสักลูกสองลูกก็ได้ครับตอนที่ว่าซอมบี้ ไอ้ลูกกระจอกมันมาเยอะครับเราก็ขว้างระเบิดไปแล้วก็ใช้เก็บลูกน้องมันครับ มันทำให้ประหยัดถุงนะ อันนี้คือวิธีผ่านสำหรับสายฟรีนะครับเพราะว่าเวลามันจำกัดเราไม่สามารถซื้อปืนดีๆได้เราก็ต้องใช้ปืนกากๆครับยิงผ่านบอสมันไปนะครับอันนี้พี่บอกเลยว่า แม่ง คือมึงแม่งแบบจะให้แบบมันก็ไม่ให้ง่ายครับ เอช เค จี สามเนี่ยแต่พี่ก็เนี่ยกำลังจะได้ครับพี่ก็คือรอแค่สะสม เก็บซื้อ shotgun ซึ่งพี่วางแผนไว้ว่าพี่จะซื้อตัวนี้เลยครับเพราะว่าพี่เล่นมาถึงระดับสามแล้วนะครับก็คือจะซื้อตัวนี้ครับ ถามมันมีประโยชน์อะไรครับมันเอามาใช้เล่นนี่ได้นะครับเดี๋ยวเอากดผิดช่องชิบหายแล้ว อันนี้ครับมาดูเราก็จะมาเล่นในส่วนนี้ได้ต่อด้วยนะ คือเวลาเลือกซื้อปืนให้เราดูด้วยว่ามันใช้กับ นะครับพวกไอเขาเรียกอะไรนะ Weekly Challenge ได้ไหมเพราะมันจะเอามาแข่งได้นะ สังเกตดีๆนะครับ ถ้าเราแข่งไม่ได้เนี่ยแบบมันจะลำบากหน่อยนะ อันนี้พี่บอกเลย เพราะว่าให้ดูนะครับเดี๋ยว ดูตรงไหนวะ เนี่ยคือถ้าน้องยังไม่มีปืนนะครับเห็นไหมครับเวลาอ้าว เวลาน้องเวลาน้องจะเล่น challenge นะครับ มันจะเล่นได้แค่รอบเดียวนะครับถ้าอยากเล่นเพิ่มก็คือน้องต้องเสียทองเล่นนะครับ ซึ่งแม่งไม่คุ้มครับเราควรจะมีปืนพวกนี้นะเอาไว้ในการเล่นนะครับอย่างพี่เนี่ยมีปืนเนี้ยพี่สามารถ challenge ได้ตลอดนะแต่พี่พอหยุดแค่นี้ก่อน เก็บไว้เล่นรอบหน้าแล้วครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าพี่ไม่มีเห็นไหมครับมันจะไอ้นี่ไม่ได้นะครับก็คือแม่งเหมือนเกมอะครับครับว่าเราต้องมีปืนนะครับ แม่งโคตรเชี่ยเลย ปืนกากๆก็ต้องมีไว้เล่นนะครับอืมแล้วเงินก็ฟาร์มยากกว่าภาคแรกนะครับ อันนี้ต้องรู้เลยนะแบบวางแผนดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบูปินเนี่ยตอนเล่นด่านสองค่าบอสด่านสองพี่ก็ยอมรับนะครับว่า พี่แม่งไม่น่าไปอัพไอ้นี้ก่อนเลยไอ้ปืนพกเนี่ยกะว่าพลังมันน่าจะแรงพอทีเดียวนะครับ ปรากฏเอาเข้าจริงๆแม่งไม่พอครับ บอกตรงนี้เลยแล้วกันอ้าวทำไมกดไม่ไปวะ คือพี่แม่งอัพไปเนี่ยครับ ให้ระวังจุดนี้นะครับอัพให้เป็นแบบ แรงปืนปืนปืนครับอัพเป็นปืนกลก็ได้ แต่ด่านแรกก็อัพได้นะครับเรื่องเอาจะอัพลูกโม่ลูกปืนได้แต่พอ stage สองครับแนะนำเป็นปืนกลมันจะแรงกว่าครับ คือ มันใช้ power ห้าร้อยยี่สิบหกพี่ใช้ต่ำกว่านะ ไม่เชื่อดูได้ ปืนกลพี่ก็ต่ำห้าร้อยเดี๋ยว ห้าร้อยยี่สิบห้าต่ำกว่านิดหนึ่งเลยนะครับในการผ่านบอสเดี๋ยวเราไปดูได้นะครับว่าบอสใช้ power เท่าไหร่นะครับ นี่พี่ก็จะให้ดูนะ นี่พี่เพิ่งผ่านไปเห็นไหมครับใช้ power ห้าร้อยยี่สิบหก แล้วดูปืนที่พี่อัพมานะครับแม่งใส่ขนาดใส่กระสุนเสริมนะครับแม่งคือพูดง่ายๆครับคือมันไม่อวยสายฟรีเลยนะเกมเนี้ย คือแม่งกดหัวหัวทิ่มอะครับ แล้วไม่ใช่ว่าปืนน้องถึงน้องจะแบบสู้ง่ายนะ คืออย่างด่านแรกๆยังง่ายครับด่านสองนี่คือต้องยืนแลกครับเพราะว่าถ้าน้องไปยิงกดมันเงี้ยหรือปืนแรงไม่พอน้องยิงมันแม่งจะติดพิษตายเอานะครับ อันนี้พี่ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะเล่นนะ คือถ้าอยากได้ เอช เค จี ครับพี่บอกเลยแม่งเตรียมถุงเลือดไปประมาณสักหกถุงระเบิดไปสักลูกก็น่าจะผ่านได้แล้วแหละ ครับพี่พอจะผ่านไอ้ไอ้บอสแรกนี่ไม่ยากนะครับวันที่สองนะครับไอ้แต่ไอ้วันที่ สุดท้ายนี่แหละครับ กูบอกเลยครับโคตรของความยาก มันมันไม่ได้ยากตรงที่ว่าบอสไม่นี่ครับคือปืนเรามันกากครับยิงนานเขาก็จะตายแล้วคือแม่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่น้องจะไม่ใช้ถุงเลือดครับเพราะอะไรครับ น้องไม่สามารถหลบกระสุนพิษหรือยิงทำลายได้นะถ้าน้องยิงทำลายน้องจะติดพิษนะครับก็คือน้องต้องเลี่ยงยิงครับไม่ให้โดนลูกลูกลูกบอลสีแดงที่มันปล่อยออกมานะครับ เพราะมันจะทำให้เราติดพิษครับยิงครบสิบครั้งแล้วก็ลงไปนอน เฝ้ารากมะม่วงกันได้เลยนะครับอืมอันนี้พี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวคนไม่รู้บางคนไม่รู้ไปยิงบอลสีแดงมันนี่เสร็จเลยนะ ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ยิงเหมือนกัน เกือบ ตายครับ แต่พอมารู้อ๋อมันห้ามยิงก็คือต้องยืนรับลูกบอลมันนะครับแล้วก็ยืนยืนแลกกันไปเลย มันไม่มีวิธีอื่นจริงๆครับอืม ก็น่าจะเป็นทริคความรู้สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้นะครับแล้วจะจะพยายามทำให้จบ Novice Mission นะครับอันนี้พี่ก็ไกด์ให้ก่อนนะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสอนการฟาร์มเงินนะครับซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามกันนะครับขอบคุณครับ